Roof and Con สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเจ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการเวิร์ฟรามคำแหงวงแหวนนะครับ เราพามาชมผลงานการต่อเติม ลูกค้าท่านนี้นะครับผมได้ต่อเติมกับเราทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นโครงหลังคาหน้าบ้านนะครับผม วัสดุแผ่นหลังคา จะเป็นหลังคาไวนิล VG ท้องเรียบ เป็นหลังคาที่ยื่นออกจากตัวบ้าน มีระยะยื่นอยู่ที่ 2.50 เมตร ตกแต่งประดับด้วย C Channel ทั้ง 3 ด้านเลย เพื่อซ่อน slope เก็บงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ที่ปลายหลังคาจะมีรางน้ำสแตนเลสเกรด 304 พร้อมทำสีท้องรางน้ำ แล้วก็มีท่อระบายน้ำหักเข้าตัวบ้านทำสีเหมือนตัวบ้านเรียบร้อยเลยนะครับ ด้านล่างนะครับผมเก็บงานด้วยฝ้าไวนิลของ SCG เช่นกัน และยังมีไฟส่องสว่างนะครับผมเป็นไฟฝังฝ้าทั้งหมด 4 จุด เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ให้สะดวกสบายต่อการใช้งาน บริเวณใต้หลังคานี้นะครับ จะเห็นได้ว่าร่มเย็นมากๆนะช่วยกันแดดกันฝนแถมยังเรียบร้อยอีกด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนที่ 2 ซึ่งส่วนที่2เนี่ยเดิมทีเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับผมแต่ลูกค้ามีความประสงค์ต้องการที่จะทำเป็นห้องปิดด้วย แล้วก็แบ่งเป็นโซน indoor outdoor เพื่อทำการซักผ้ายังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ส่วนที่2นะครับผมเราได้ทำการก่อผนังติดตั้งประตู แล้วก็ใช้วัสดุหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาไวนิลนะครับเพื่อเน้นการแดดกันความร้อนให้ได้มากที่สุด เพื่อทำให้ตัวบ้านเป็นส่วนขยายส่วนนี้เนี่ยมีความร่มเย็น แล้วก็จะเป็นประตูอีกบานนึงเพื่อเปิดไปหาโซน outdoor นะที่ลูกค้าเนี่ย plan ไว้ว่าจะทำการตั้งเครื่องซักผ้า แล้วก็มีราวตากผ้าให้เรียบร้อยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับผมสนใจอยากมีพื้นที่แห่งความสุขดีๆแบบนี้ สามารถติดต่อเรา Roof and Con ตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ